สวัสดีครับ ผมนายวนันชัย Tanya ครับ
ผมนายศักดิ์ชัย ต่อศรีครับ สวกสองหกตรงดี
วันนี้ผมจะมาต่อใบงานที่ 3 นะครับ การต่อ พ่วง การต่อหม้อแปลง พ่วงแบบขนานแล้วก็อนุกรมนะครับ เดี๋ยวจะมาต่อนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีมิเตอร์ แคมมิเตอร์ แล้วก็ตัว สว่านครับ ตัวเป็นตัวจ่ายไฟไอ้ตัว
โหลดโหลด
ครับ อ่าเป็นโหลด สามร้อย วัตต์นะครับ แล้วก็จะมีสายไฟนะครับ จะมาต่อนะครับ เดี๋ยวจะมาวัดก่อนครับ ได้ประมาณห้านะครับ ศูนย์จุดห้า นะครับ ต่อไปมาวัด แรงดันนะครับ กดดิ อ่าไม่ต้องกดอ่าได้สองร้อย โวลต์นะครับ อันนี้ก็ได้สองร้อย โวลต์กว่านะครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ